ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพรหมอิมนะครับ ก็วันนี้นะครับพรหมอิมจะพาเพื่อนๆนะฮะมาชมวิธีการแต่งกิ่งมะม่วงนะครับผม นะฮะ ก็เปิดฤดูการแต่งกิ่งมะม่วงนะครับช่วงนี้นะครับผมเพื่อนๆ นะครับผม โอเคเดี๋ยววิธีการแล้วก็ อุปกรณ์นะครับในการแต่งกิ่งยังไงนะฮะเดี๋ยวพรหมอิมพาไปชมนะครับผม ไปครับ ครับเพื่อนๆพรหมอิมพามาดูอุปกรณ์นะครับผม ก็อันดับแรกเลยนะครับ ก็จะมีมีดนะครับ มีดเอาไว้ฟันนะครับกิ่งนะครับตามต้นนะฮะหรือว่า ฟันตามกิ่งที่เราทำการตัดลงมาแล้วนะครับทำให้ชิ้นเล็กๆเวลาเราตัดหญ้านะครับตัดกิ่งจะได้ง่ายนะครับ สองนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นเลื่อยนะครับเอาไว้สำหรับเลื่อย สำหรับ เลื่อย กิ่งใหญ่ๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ เขี้ยวหรือว่าฟันของเขานะครับผม ก็จะมีความใหญ่นะครับ เอาไว้เลื่อยกิ่งใหญ่ๆได้สบายนะครับ สามนะครับเพื่อนๆจะเป็น เลื่อยสำหรับเอาไว้ สำหรับกิ่งเล็กๆนะครับต้องมีด้วยนะครับเพื่อนๆนะนี่ฮะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นขอนะครับเพื่อนๆเอาไว้เกาะนะครับนี่นะครับ โอเคครับ ก็จะอุปกรณ์ของพ่อนุ่มอิมก็จะมี3อย่างนี้นะครับ เอาไว้แต่งกิ่งนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆนะฮะตอนนี้เราก็ทำการนะฮะ แต่งนะครับผมตัดแต่งเพื่อให้นะฮะเราจะเอา ยอดใหม่นะครับของมะม่วงนะครับนะฮะ คือลักษณะการแต่งนะครับผมแต่งให้ แสงนะครับ ได้ผ่าน ลำต้นนะครับลงมาสู่พื้นนะครับผมก็คือแต่งให้มีลักษณะที่แบบ แสงแดดส่องถึงพื้นได้นะครับเพื่อนๆนะครับผม โอเคครับ พอน้องอิมพาเพื่อนๆมาดูต้นนี้ต้นนี้แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะฮะทรงพุ่มของเราก็ จะเป็นแบบที่เพื่อนๆเห็นนะครับความสูงก็ไม่เกิน4 เมตรนะครับเพื่อนๆเพื่อการดูแลรักษานะครับจะได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ จะตัดแต่งนะครับให้เป็นรูปง่ามนะครับผม นะฮะจะเป็นง่ามก็ง่ามคือแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะจะให้เป็นแบบชู2 นิ้วเลยนะฮะสังเกตที่กิ่งนี้นะฮะ ก็จะเป็นง่ามแบบนี้นะครับ ลักษณะง่ายๆนะฮะตรงไหน เนี่ยฮะอันนี้ก็จะเป็นง่ามนะฮะ แล้วก็ให้แสงแดดได้ส่องถึงได้นะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็ ความยากง่ายนะฮะขึ้นอยู่กับว่าต้นไหน ใบเยอะนะฮะกิ่งเยอะนะฮะ ตัดออก เนี่ยเพื่อนๆนะฮะเป็นแถวอันนี้เสร็จไปแล้วนะครับ แถวนี้เสร็จไปแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็เทคนิคนะฮะนิดๆหน่อยๆนะฮะในการแต่งกิ่งมะม่วงนะครับผม เราจะทำการตัดแต่งกิ่ง เมื่อฝนตกแล้วนะครับ เพื่อให้ในการ เร่ง ใบอ่อนนะฮะ จะทำการ ต้นมะม่วงจะได้แตกใบอ่อนได้ง่ายขึ้นนะครับเพื่อนๆพอเราแต่งแล้วนะครับ เนี่ยฮะ ก็ช่วงเข้าฤดูฝนพอดีนะครับเพื่อนๆนะฮะเราจะตัดแต่งกันช่วงนี้นะฮะพฤษภามิถุนาเนี่ยครับผม โอเคครับเพื่อนๆ ก็ในการตัดแต่งนะครับเพื่อนๆนะฮะ ทั้งมีดและเลื่อยนะครับ จะใช้ควบคู่กันไปด้วยโดยปกติแล้วที่สวนนะครับจะช่วยกันแต่งนะครับ แต่งเสร็จทีละต้นละต้นไปนะครับเพื่อนๆ ก็ในเมื่อเราตัดแต่งเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนะฮะเราก็จะใช้รถไถนะครับ แล้วก็ ติดใบตัดหญ้านะครับ ตัด นะครับผม ให้สวน มีความเรียบร้อยสวยงามนะครับ เรื่องการดูแลนะครับผม แล้วต่อมานะครับเพื่อนๆเราก็จะ ทำการขูดโคนต้นนะใส่ปุ๋ยแล้วก็จะราดสารนะครับต้องรอใบเพสลาดนะครับผม นะนี่เป็นการทำสวนสเต็ปต่อไปนะครับ เพื่อนๆนะฮะ ตอนนี้ก็ แต่งกิ่งไปด้วยนะครับ แล้วก็ตัดหญ้าไปด้วยนะครับผม ตัดหญ้านะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะสวยงามอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่นะครับ อันนี้โซนนี้จะเป็นโซน มะม่วงฟ้าลั่นนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ สวยงามครับ เนี่ยฮะเรียบร้อยเลยครับผม นี่ครับเพื่อนๆต้นนี้แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่แหละครับผม ตัดแต่งกิ่งอย่างไรนะครับให้มะม่วงดกนะครับ นี่แหละครับเพื่อนๆก็คือหนึ่งเลยนะฮะ ตัดแต่งทรงพุ่มนะฮะไม่เกิน4 เมตรนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ โหลดนะฮะโหลด กิ่งทุกปีนะครับเพื่อนๆนะฮะ แล้วก็ให้แสงแดดส่องถึงนะครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ รับรองครับมะม่วงดกทุกปีแน่นอนนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆนะฮะ ทรงนี้เลยนะครับ อย่างนะครับเพื่อนๆในการดูแลสวนนะครับต้องให้สะอาด นะฮะ เวลากำจัดโรคแมลงต่างๆนะครับเพื่อนๆจะได้ง่ายนะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับผม คือทำสวนให้สะอาดให้โล่งนะครับ ถ้าสวนไหนๆนะครับถ้าทำได้แบบนี้ฮะรับรองครับพ่อน้ำอิมนะฮะ รับประกันเลยว่า มะม่วงนะครับโอกาสที่จะ ให้ผลผลิตเยอะๆนะครับสูงครับผมนะครับ ก็ตัดแต่งทรงพุ่มไม่สูงมากนะฮะ แล้วก็ ให้แสงแดดส่องถึงนะครับผมแล้วก็สวนสะอาดนะฮะหมั่นตัดหญ้านะครับ ดูแลให้น้ำให้ปุ๋ยอยู่เสมอนะครับเพื่อนๆนี่ครับ โอเคครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆนะฮะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะฮะที่ทำให้มะม่วงติดดกนะฮะเริ่มจากการแต่งกิ่งดูแลสวนนะครับเพื่อนๆนะฮะ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์นะฮะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพระอิมกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้พระอิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ